อ่ะสวัสดีครับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับวันนี้จะมาสาธิตกันต่อมิเตอร์สำหรับรถไฟฟ้าเพิ่มนะครับสำหรับเพื่อนที่ถามมาแต่ผมไม่มีรถสำหรับสาธิตนะครับวันนี้มีรถคันนี้เขาเอามาทำการเพิ่มแบตเพิ่มโวลต์แบตนะครับแล้วก็เปลี่ยนกล่องครับก็เลยใส่มิเตอร์เพิ่มแล้วก็จะมาสาธิตนะครับที่จริงก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็รุ่นพวกรุ่นสายพานรุ่นอะไรที่มีสวิตช์กุญแจแบบนี้นะครับจะไม่ต่างกันจะคล้ายๆกันครับสามารถไปเจาะเพิ่ม รถของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้าจะติดมิเตอร์เพิ่มไว้ดูโวลต์แบตหรือระดับแบตหรือเปลี่ยนเป็นพวกแบตลิเธียมฟอสเฟตหรือไอออนครับที่ตัวสถานะแบตเดิมครับจะไม่สามารถแสดงได้ตรงตามเดิมนะครับก็ ทำการเพิ่มเติมตัวมิเตอร์สำหรับคันนี้นะครับผมต่อไว้แล้วนะครับก็ไม่ได้ยากครับดูง่ายๆก็คือถ้าตัวนี้เป็นสวิตช์กุญแจนะครับจะมีสามสาย สีดำที่ชุดที่รวมกันหมดครับจะเป็นไฟลบส่วนไฟบวกที่เราต้องการเปิดกุญแจแล้วให้มิเตอร์พวกเนี้ยมันโชว์ครับก็ มันจะเป็นเส้นประมาณเส้นกลางนะครับ สีแดงก็จะเป็นไฟเข้าถ้าเราต่อดำนะครับดำเอาดำต่อไว้เลยส่วนแดงถ้าเราต่อกับสีแดงพวกนี้นะครับไฟมันจะติดตลอดถ้าเราต้องการให้เปิดกุญแจแล้วติดนะครับก็เส้นที่อยู่ตรงกลางสำหรับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนสีเหลืองนี่เป็นเปิดอีกขั้นหนึ่งมันจะกลายเป็นเปิดไฟหน้าครับพวกสกูตเตอร์สายพานที่เป็นสกูตเตอร์คันเล็กโครงเหล็กนะครับจะเป็นแบบนี้กันหมด สำหรับคันนี้ครับรุ่นนี้เลยง่ายกว่านั้นครับจะมีสายดำแดงอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับก็แค่เอามิเตอร์มาจำดำต่อกับดำแดงต่อกับแดงตรงนี้เลยตรงที่หน้าปัดเก่า ครับ เนื่องจากนี่เป็นอ่าหกสิบโวลต์นะครับ ลดจากเดิมไปสี่สิบแปดโวลต์มันจะแสดงตัวเนี้ยไม่ตรงนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่านะครับมันจะไม่ลดแน่นอนครับก็เลยต่อเพิ่มครับโวลต์ตอนนี้มี หกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับก็แสดงขึ้นมาแบบนี้เลย ในการเปิดกุญแจ โอเคหลักการง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการแนะนำวิธีการต่อตัวแสดงแบตหรือมิเตอร์เพิ่มสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นนี้หรือรุ่นสายพานและก็โครงเหล็กนะครับคร่าวๆนะครับส่วนนี้แบตก็งานผมประกอบนะครับก็ประมาณนี้ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาในเพจได้นะครับถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ